สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าของมื้อวันที่ 21 เดือน สิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะในคลิปนี้มีแนวทางอยู่2แนวทางที่แอดนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะกับมีแนวทางของปู่ทองแดงค่ะแล้วก็มีแนวทางจากปู่บึงกาฬนะคะพี่น้องค่ะเอามื้อนี้นะคะแนวทางทั้ง2ปู่ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
เจริญพรเจริญพร มื้อนี้เป็นมื้อวันที่21เนาะ
จ้าบัววันพุธค่ะ
เอาโชคเอาลาภเอาเลขลาวเด้อมื้อนี้เด้อเลขลาวเลขลาวเลขลาว
ค่ะ
มันก็บ่มีหลายคู่ดอกก็มีเลขอยู่เท่าไหร่ล่ะ4 3 42 12คู่
ได้ค่ะ
บัดนี้ มันสิมีเลขเบิ้ลอยู่3คู่พุ่นน่ะเลขเบิ้ล
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะปู่
ก็มี88
88ค่ะ
9900
9900ค่ะ
8483
8483ค่ะ
9493
9493ค่ะ
0304
0304ค่ะ
7551
7551ค่ะ
แต่จักตัวเรานับมันก็รู้
11ค่ะบัว
เหลืออยู่19 10 11 12เอา19 10 11 12
19 10 11 12ค่ะ
พอแล้ว ทำนี่ละเอาไปหลายๆ
<laughs>
มัน ตัวแถมคือ02
ตัวแถมนี่คือ02นะคะ ค่ะปัว
บัด ฟังเลข3ตัวแล้วบานเด้อ
ค่ะ
902
902ค่ะ
9 994
994ค่ะ
993
993ค่ะ
เบิดแล้วมีซ้ำนี่ นี่แค่นี้ว่าสั้นๆเท่านี้ได้ว่าได้มาว่าหลาย
<laughs> ค่ะปัว
เอาซ้ำนี่ล่ะมันต้องแปลหลายตัวดอก
ค่ะ
เดี๋ยวจะ FC เพิ่นสิไปพิจารณาเอา
จ้าปัว
ตัวใดเหมาะสม ปู่บ่กล้าให้เด้เที่ยวนี้
ได้ค่ะ
ก็จะว่าบ่กล้าให้94 93นั่นตัวสำคัญมันนั่นหลุดปากไปแล้ว
อืม <laughs> ค่ะพูดได้ค่ะ
ก็มีซ้ำนี่ล่ะมันได้จักตัววะได้12บ่
อ่า10 11 12 13 14 15 16ค่ะกับตัวแถม02นี่16ค่ะปู่ค่ะ
เกินบ่ พอครบ
ค่ะ
แล้ว มันก็ซ้ำนี่ล่ะบ่มีหยังหลายดอกเลขลาวมันก็ คันนั้นมันออกงวดนี้ งวดหน้ามันก็เข้าต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปนี่กันน่ะ
จ้าปู่ได้ครับปู่คะ
บ่มีหยังหลายเดี๋ยวโยมบ่มีซ้ำนี่ดิ
จ้าขอบคุณปู่หลายๆนะคะปู่
เจริญพรเจริญพรเด้อ
ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ
อายุวรรณะสุขังพลัง
ค่ะ ค่ะค่ะสาธุค่ะ นมัสการค่ะ
โอ้เจริญพรโยมรวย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 เอ้ามื้อนี้มีเหล้าอยู่บ่
ค่ะปู่อุ้ย เล่าแล้วค่ะปู่มาเนี่ย
โอ้ย เหล้าเอาตัวเขียนไว้บ่
เอาตัวคักๆหันแล้วค่ะปู่วันหนึ่งก็ได้ยินข่าวว่ามันจันทร์วันหนึ่งหันก็ได้ยินปู่ว่ากันเขา98ติค่ะปู่คะ
ว่า98แล้ว
โอ้ยเสียดายเขาหน่อยบ่ได้โทรหาเนาะค่ะปู่
หางเดียวซ้ำเนี่ย ข้าเจ้าโทรหากับงวด20นี่
อืม
เอาจักสองหางเลยบ่
ค่ะ ได้ว่าแต่ปู่โปรดภัย
บ่ต้องเอาหลายหางกันเอาหลายหางคนมันเสียความรู้สึกกันเสีย
หลายหางของปู่จังหางค่ะ
คันหลายหางก็สิสี่คู่แหล้ว
เอ้าซี่คู่กับบ่หลายปานใดเด้อล่ะค่ะปู่หาเทียมมัน
แม่นอยู่ข่อยเห็นเพิ่นให้มันหลายหางกว่านั้นอยู่เลย
หาเทียม แม่นหาเทียมมันออกตัวที่ปู่ตัดออกห้วยยากยากอยู่ดิค่ะปู่เอาซี่คู่นี่ก็เอาแล้วนะเต็ม เต็มที่แล้วคือซี่คู่บ่คะปู่ของปู่
เอาเขียนข่อยสิลืมเขียนเอาสองตัวก่อนเนาะ
ค่ะ
เอา เขียนลงไป44
44ค่ะ
แล้วก็19
19ค่ะ
09
09ค่ะ
พอนี้กลุ่มจุงว่าสองตัวนี่มันต้องเอา ข่อยบ่มักนะ94เดี๋ยว เอา เดี๋ยว คุ้ยนี่มัน4เนาะ
ค่ะ
เอา1เอา016อ๋อ016 3ตัว
016ค่ะ
เอา กันไว้หางหนึ่ง
ค่ะ
เอา57นะ
กัน57ค่ะปู่
จักตัวคูแล้วจักคูแล้ว1 2 3 4
ทั้งหมด ห้าค่ะรวมสามตัวนี้ก็เป็นห้าพอดีค่ะปู่ค่ะ
อัน ขีดใต้เส้น
ขีดใต้เส้นหนึ่งกับขีดเส้นใต้ตัวละปู่
19 กับ016
016ค่ะปู่
เอาละทำนั่นละ
ค่ะ
เอาละหลาย
ปู่ฝันว่าอย่างไรนะคะปู่คะ
แต่ก็คือ ฝันว่าพ่อใหญ่กลมจูงงัวสองตัวบ่เคยฝันเห็นเราจักเทื่อละ40 ปีแล้ว
ค่ะ
จังได๋ก็ตีเป็นเลขใหญ่ บาดนี้มันบ่แม่นดอกอยู่นี่เลขลาวแม่นกับเลขฮานอย
ค่ะ
ข่อยปล่อยไปมื้อใดออกมื้อนั้นเลย
ค่ะ
เห็นบ่98ข่อยให้เจ้า998กับ997แม่นบ่
อันแม่นอันนั้นปู่ให้ไทย
มื้อแรกออกฮานอย97บัดนี้ 98นี่ข่อยก็มั่นใจมาตลอด
อ๋อ ค่ะ
มันมาออกลาวเลยหมดมื้อวานมื้อก่อน
ค่ะ ค่ะ
นี่เดี๋ยวนี้ข่อยก็มั่นใจอยู่ อัน เลขใหญ่คันสิให้อีกมันสิเขาสิว่าเฮาเปลี่ยนเลขบ่
โอ้ยบ่ว่าบ่มีผู้ใดว่าดอกค่ะปู่
แต่ว่า เอาคันเจ้าสิเอาอีกก็แปะมือสุดท้ายพุ่นละมันจังสิแน่นอนเอามือสุดท้ายโลด
ได้ ค่ะได้ค่ะปู่ค่ะ
อันมันเมืองหลายดอกคนข่อยเมืองลางเที่ยของเจ้า มันเข้า
มันก็เข้าแล้วค่ะปู่มันก็76มันก็67 เนาะครับ
งวดก่อนนั่นก็46กับเขาแม่นบ่
ค่ะปู่
แต่ว่าหังก็ธรรมดาแล้วว่าบางทีเขาอาจสิชื่อหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าของมีอีนางหนึ่งมันบอก6
ค่ะปู่ค่ะ เอาปู่คะมื้อนี้ก็มีอัน 44 19 09 016แล้วก็ตัวกันคือ57นะคะปู่คะ
อัน เจ้าวงกลุ่ม44แล้วก็ลืมเอา24นำแน่
โอ้24ค่ะปู่ได้ค่ะ
ก็เห็นว่าสองตัวไหม
ได้ค่ะปู่ ปู่ให้วงกลมตัวใดนะคะ
อันละเจ้าก็ซื้อ เจ้าซื้อไว้น้ำจักตัวละ5 บาทแน่
ปู่คะวงกลมตัวใดนะคะ
เอา44
วงกลม44ตัวเดียวติครับปู่ ค่ะค่ะได้ครับปู่คะ
ซื้อไว้จัก5 บาทแน่
ค่ะได้ค่ะ
ว่าสิได้รถทุกนี่ท่านถ้าได้ลูกทุกอยู่นี่
<laughs>
<laughs> อยู่หนองคายเจ้าโอนไปให้ควายนั่นก็ป่วย
มันบอกพ่อค่ะรถสุกเนาะ
ไปชื่อบัดนี้เงินบ่พอบัดนี้
ค่ะ
เงินบ่พอไปมาเติมน้ำมันรถหมดซ้ำ
ค่ะปู่
เดี๋ยวมันก็ได้ดอกนะ
ค่ะปู่
โอเคไปแล้วเนี่ย
โอเคละค่ะโอเคมายายสอนแล้วค่ะปู่ค่ะ
รวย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 
ขอบคุณปู่หลายๆค่ะปู่กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
เจริญพรเจริญ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะในคลิปนี้นะคะมี2แนวทาง2อาจารย์ค่ะมีของปู่ทองแดง และแนวทางของปู่บึงกาฬนะคะพี่น้องคะแอดเอามาร่วมกันไว้นะคะพี่น้องเอาแนวทางของปู่ทองแดงนะคะลาวพัฒนาเย็นนี้นะคะกสิมี902นะคะ902 993 994ค่ะ บันนี้2ตัวบนล่างค่ะกสิมี88 99 00 84 83นะคะ94 93 03 04 75ค่ะ51 19 10 11 12แล้วก็02นะคะพี่น้องคะอันนี้เป็นแนวทางของปู่ทองแดงนะคะบัดนี้ปู่เราก็เลย ตอนแรกว่าบ่ได้เน้นให้นะคะบัดนี้ก็เลยปู่เราก็เลยหลุดปากบอก 94 กับ 93 เป็นตัวเน้นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ จังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางลาวพัฒนาค่ะ จากปู่บึงกาฬนะคะ พี่น้องคะ3ตัวเม็ดเดียวของปู่คือ 016 นะคะ 016 เม็ดเดียวค่ะบัดนี้2ตัวบนบวกล่างค่ะก็สิมี 24441909 ค่ะตัวกันคือ57 ปู่แล้วให้วงกลมอยู่ที่ 44เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะวงกลมเน้นนะคะที่ 44 ค่ะ ส่วน 016 แล้วก็19นี่ขีดเส้นใต้นะคะพ่อแม่พี่น้องเอาอย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องสองแนวทาง 2 อาจารย์นะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะทางช่องกะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลมื้อนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ทองแดงค่ะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่บึงกาฬด้วยนะคะ เอากะสิมีประมาณนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้ค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ